สวัสดีครับ จาก วีเอ็นพี มีเรื่องเล่า เรามาต่อกันที่รถไฟทางคู่สายใต้ นครปฐมชุมพร ตอนนี้ผมเดินทางออกจากสถานีหัวหิน สำหรับสถานีหัวหินนะครับการก่อสร้างทางก็เป็นแบบยกระดับนะ แล้วก็ตรงเสานะครับ เสาตอหม้อเนี่ยเขาก็มีลวดลาย ที่ดูแล้วสวยงามนะครับ ไม่เหมือนกับที่อื่น นะครับ ตรงเขามีลวดลายเป็นเอกลักษณ์ของเขา ตอนนี้ก็มีการเริ่มวางคานนะครับ วางคาน สำหรับทำทางวิ่งแล้วตอนนี้ นะครับ จะเห็นแล้วเนี่ยทำแล้วตอนนี้ ก็งานไปได้เรื่อยๆนะครับ งานไปได้เรื่อยๆนะ ไม่เร็วเท่าไหร่นะครับ เรียกว่าไปได้ บางท่านอาจจะบอกว่าอาจจะช้านะ บางท่านบอกประมาณนี้ดีแล้ว นะครับ อันนี้ก็ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ อยู่ใน เขาเรียกว่า ความคิดของแต่ละท่านนะครับ ที่สามารถแสดงความคิดเห็นออกมาได้ ตอนนี้ก็เป็นทางนะครับ ยกระดับ แล้วก็ ตอนนี้ก็เป็น ทางที่เริ่มจะ ไต่ระดับลงมา สำหรับโครงการรถไฟสายใต้นะครับ นครปฐมชุมพร อันนี้ก็เป็นเรียกว่าเฟสแรกนะ ก็ยังมีต่อขยายออกไปอีกนะครับ ก็แบ่งงานก่อสร้างเป็น 5 สัญญานะครับ ก็มีสัญญาที่ 1 นครปฐม ไปหนองปลาไหลระยะทาง 93 กิโลเมตร แล้วก็สัญญาที่ 2 หนองปลาไหลไปหัวหิน 76 กิโลเมตร สัญญาที่ 3 หัวหิน ไปประจวบคีรีขันธ์ 84 กิโลเมตร สัญญาที่ 4 ประจวบคีรีขันธ์ไปบางสะพานน้อย 88 กิโลเมตร แล้วก็ 5 บางสะพานน้อยไปชุมพรนะครับ อีก 79 กิโลเมตร ความคืบหน้าโดยรวมตอนนี้ก็อยู่ที่ 74% ช่วงหัวหินนะครับ ไป ประจวบเนี่ย ระยะทาง 84 กิโลเมตรนะครับ ความคืบหน้าตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 74% นะ ก็มีทั้งหมด5สัญญานะครับทุกสัญญาก็ก่อสร้างพร้อมๆกันนะคือประมาณเดือนกุมภาพันธ์ 2561 นะครับก็บางสัญญาก็อาจจะติดขัดบ้างนะ อาจจะมีความล่าช้าการเข้าพื้นที่นะครับ ด้วยระยะทางที่ยาวนะแต่ละสัญญาเนี่ยก็ตรงไหนทำได้ก็ทำไปก่อนนะครับบางจุดเนี่ยก็ติดแบบทำไม่ได้เลยก็มีนะ ต้องมาแก้ไขกันก็เสียเวลานะครับตอนนี้มาถึงสถานีหนองแกนะครับมีการก่อสร้างชานชาลาใหม่แล้วก็ ตัวอาคารของสถานี นะครับเอาผ่านเลยนะครับผ่านเลยไปนะรถที่ผมเดินทางมาเขาก็ไม่จอดนะครับ ก็เดินทางนะครับออกมาจากหนองแกนะครับผ่านมา วันนี้ท้องฟ้าก็ พอได้นะครับท้องฟ้าพอได้ตอนที่ผมเดินทางเนี่ย ก็เริ่มจะ หนาวแล้วนะครับ จริงๆแล้วขอให้มีแดดนะมีแดดแล้วก็จะ ภาพก็จะสวยงามนะครับ ที่ผ่านมาส่วนใหญ่ก็ฟ้าจะมืด นะครับบางทีก็ ถ่ายเวลาบ่ายสองบ่ายสามเนี่ยเหมือนกับถ่ายตอนประมาณสัก6 โมงเย็นนะครับ ยังไงแล้วคลิปเก่าๆนะครับยังไงผมก็จะใส่ลิงก์ไว้นะครับตั้งแต่นครปฐมเลยเพื่อนๆที่พลาด คลิปที่ผ่านมาก็สามารถจะเข้าไปกดลิงก์ชมได้นะครับ ตอนนี้มาถึงสวนสนปฏิพัฒน์ เขาก็มีการนะครับเนี่ยทำชานชาลาใหม่นะ ชานชาลาใหม่ๆก็จะสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็ปรับปรุงหมดเลยนะครับปรับปรุง ทั้งที่หยุดรถนะครับ บางจุดก็จะเป็นสถานีแล้วก็ปรับปรุงอาคารต่างๆ มากมายเลยนะครับจุดนี้ทางนครปฐมไป ชุมพรเนี่ยก็ประมาณ นะครับ17 สถานีได้นะครับที่มีการก่อสร้างอาคาร ระยะทางนะครับจากนครปฐมนะไปชุมพรก็ 421 กิโล ก็เป็นระยะทางที่ยาวที่สุดในการก่อสร้างตอนนี้นะครับ ก็จะมีสายใต้นะสายอีสานสายเหนือนะครับแล้วก็สายต่างๆ ก็แจ้งให้เพื่อนๆทราบนะครับสำหรับรถไฟสายใต้ที่ผมทำอยู่เนี่ยวันที่ 16 นะครับพฤศจิกายนนี้นะ 2563 นะครับ เป็นต้นไปนะเขาจะปรับเปลี่ยนเวลานะครับ ท่าน ที่จะเดินทางด้วยรถไฟนะทุกขบวนเลยนะ ลองไงก็ตรวจสอบนะครับ หรือสอบถามไปได้ที่สายด่วน 1690 นะครับเรื่องเวลานะเพราะว่าอาจจะล่าช้าได้นะครับ เขาปรับเปลี่ยนเวลาใหม่เพราะมีการก่อสร้างรถไฟทางคู่สายใต้อยู่ตอนนี้ อันนี้ผ่านไปเลยนะครับมีการก่อสร้างอาคารใช่ไหม สวยงามเลยตอนนี้นะเป็นแบบ2ชั้นด้วยอันนี้ก็เป็นสถานีเขาเต่า นี่ก็สร้างนะครับเขาสร้างเป็นแบบสะพานบกนะข้างล่างมันจะเป็นแอ่งน้ำครับ เขาก่อสร้างระยะทางที่ยาวมากๆเลยทำให้ตอนนี้ ท่านใดที่เดินทางไป ทาง ด้านใต้ที่ใช้รถไฟนะครับ ก็จะ มีปัญหาหน่อยนะครับมีปัญหาในเรื่องความล่าช้าเลยนะครับเพราะว่าจะติดขัด ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆทีละนิดทีละหน่อยรวมกันก็เยอะอยู่
ผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงที่สถานีวังโพง โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงจากขบวนรถให้ถูกต้องเรียบร้อยด้วยค่ะ ขบวนรถจะเลี้ยวซ้ายไปร้าน2เป็นขบวนรถธรรมดาที่255รับส่งผู้โดยสารจากสถานีธนบุรีปลายทางสถานีหลังสวนค่ะ
การก่อสร้างตอนนี้ก็ไปได้เยอะนะฮะ ก็มาลุ้นกันนะครับจะเปิด ได้ตามกำหนดหรือเปล่านะครับ ทางการรถไฟก็นะครับเร่งผู้รับเหมาเหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับในห้องโดยสารที่ผมนั่งมานะ ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าจะเปิด ทัน ใช้ปี 2565 นะครับอย่างที่การรถไฟแจ้งหรือเปล่านะตอนนี้เขาก็เร่งผู้รับเหมาอยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับความคืบหน้าในช่วงที่ผมทำอยู่เนี่ยนะหัวหินนะครับ ไปทางประจวบเนี่ยก็ อยู่ประมาณที่ 74%
สองท่านเลย
สะพานสวยมากนะครับเนี่ยนะเขาสร้างใหม่ๆ ก็สำหรับการก่อสร้างก็มีการสร้างสะพานนะครับสร้างจุด กลับรถนะ จุดเลี้ยวต่างๆจุดกลับรถเนี่ย แล้วก็พวกทางระบายน้ำนะครับ ก็สร้างพร้อมๆกันนะแล้วก็อาคารสถานีปรับปรุงชานชาลาต่างๆ
นี่ เรา ด้านเดียวด้านเดียว
ก็มีบางท่านนะครับที่ติดตามช่อง VP มีเรื่องเล่านะครับก็ชอบบรรยากาศ ริม เรียกว่าริมรางนะรางรถไฟ จะพยายามนะครับ พยายามที่จะนำเสนอให้เพื่อนๆที่ชื่นชอบบรรยากาศท้องทุ่ง นะครับไร่นาต่างๆต้นไม้เนี่ยนะมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับผ่านอีกจุดแล้วอันนี้ก็เป็น สะพาน ทางรถไฟนะครับ เวลาผ่านในเสียงมันดังเลยนะครับเสียงมันดังรู้เลยว่าผ่านสะพานเหล็กแบบนี้นะครับ เสียงจะดังมากเลยนะ แต่ผมชอบบรรยากาศดึกๆนะค่ำๆนะครับ ค่ำๆเนี่ยนะบรรยากาศแบบ หน้าหนาวหน่อยๆนะครับ บรรยากาศนั่งรถไฟยาม กลางคืนเนี่ยนะครับก็จะชอบ ก็มาถึงแล้วตอนนี้สถานีปราณบุรี นะครับมีการทำนะ ชานชาลาใหม่ ก็เป็นยกระดับขึ้นมานะครับสูง
ออกจากปราณบุรี
ที่ผ่านมาหน้าฝนนะครับพายุเข้าหลายลูกนะครับฝนตกมากเลย ตามท้องนาก็จะมีน้ำท่วมขังเนี่ยเต็มไปหมด รวมทั้งข้างๆรางรถไฟนะครับบางทีเพื่อนบอกรถไฟลอยน้ำ
ตรงเลย
เพราะว่าฝนตกหนักจริงๆนะครับปีนี้นะตกมาเรื่อยเลย ตอนนี้ก็เริ่มหยุดแล้วล่ะ เริ่มเข้าสู่หน้าหนาวนะครับ
ขอเลื่อนอีกนิดนึงเลื่อนแล้ว
อันนี้มาถึงหนองคาง
ป้ายหน่อยเอาป้ายหน่อย
หนองคาง
ก็ปรับปรุงครับปรับปรุงไปหมดนะ ตามลายทางต่างๆสถานีต่างๆ มีการก่อสร้างอาคาร บางจุด เนื้อที่ไม่มากนะครับก็ไป หา จุดอื่นนะครับที่ห่างออกไปหน่อยนึงเพื่อก่อสร้างอาคาร เพื่อรองรับระบบรางนะครับในอนาคตนะ ต่อไปในอนาคตก็มีระบบรางที่มีการพัฒนาแล้วก็มีมากขึ้นนะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องปรับปรุงสถานีเพื่อรองรับในอนาคต วันนี้ก็ผ่านสถานีกลางบางซื่อมาเปิดไฟ เต็มเลยนะครับตอนนี้ตกแต่งภายในอยู่ ก็มาถึงนะครับตอนนี้ก็เป็นสถานีสามร้อยยอด
300
ก็นำความคืบหน้ามาฝากเพื่อนๆนะครับ สถานีต่างๆนะที่ผ่านมานะครับจากหัวหิน มาจนถึงสามร้อยยอด ก็อยู่ในช่วงสัญญาที่3นะครับหัวหินประจวบ ช่วงนี้ผมแบ่งครึ่งหนึ่งนะเดี๋ยวเรามาต่อที่สามร้อยยอดนะครับ ไปที่ประจวบคีรีขันธ์กัน อันนี้ก็มีคนงานนะครับ ก็ทำชานชาลาตรงนี้อยู่นะมีเยอะพอสมควร ก็ฝากติดตามกันนะครับรถไฟทางคู่ แล้วก็จะมีรถไฟนะครับ ทางคู่สายอื่นๆที่ผมจะค่อยๆลงไปนะ จริงๆแล้วก็ มีอยู่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวก็จะเพื่อนบางท่านก็บอกว่างงนะครับเวลาผมกระโดดข้ามนะครับยังไงก็เดี๋ยวไปเรื่อยๆก่อนนะ สำหรับสายอื่นก็ทยอยลงกันไปนะครับ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามไว้พบกันใหม่นะครับกับรถไฟสายใต้ในคลิปต่อไป แล้วก็เรื่องราวอื่นๆนะครับที่ตามมา สำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ